โอ้โหโอ้โหยกเลย ยกว้าว โยนทิ้งเลยน่ะ
ก็จะมาจุดนาจริงๆนะคะ ถ้าอยากได้ดินอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเล่นนี่ ดินเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวค่อยเล่น
ถ้าแบบนี้จะมีดินนะ
ทินครับ ทำอะไรน่ะ โอ้รถแบคโฮนะครับโอ้ดูสิ มันยกสูงมากเลย มันขยับมาอีกแล้ว เดินถอยหน่อยลูก โอ้ ไม่เห็นเลยนี่ไหม
พ่อ
ครับ
จุดได้ไหมเด็กงามไหม
เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้มันแรงมากเลย ขุดแป๊บเดียวเนี่ยเสร็จแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำไป ต้นยูคาออกแล้ว โอ้
ต้น ต้นพ่อเหรอ
ยังยังต้นพ่ออยู่ทางนู้นเดี๋ยวเขาย้ายให้ ดูสิโอ้ มันทำลายเร็วมากเลย ไหวไหม
ไปไหม
ไหวไหม โอ้โหออกมาแล้วง่ายดายเลยง่ายดายมากเลย อือ อือไอ้ สุดยอดเลยอ้าวเกือบเสร็จแล้วเกือบถึงมุมแล้วอือ กระจุยกระจายหมดเลยโอ้มันยืดมือยาวมากจริงๆ โอ้ อือ เมื่อกี้มืออย่างยาวเลย อือ โกยเข้าไปโกยข้างๆก่อน เหลือยูคาแค่ต้นเดียวนะครับ โอ้ยตัดเลย ว้า เฮ้ย เฮ้ยอ้าไหวไหมโอ้โห โอ้โหยกเลย ยกว้าว โยนทิ้งเลยน่ะ โอ้ดูปู่ยืนดูควันขโมงเลย ฝุ่นเต็มหมดเลย
ต้นข้าวหรือเปล่า
มันจะไปไหนเนี่ย ไหนคุณตินครับ คุณตินครับ คุณตินสนุกไหมลูก มันจะไปไหนเนี่ยสงสัยมันจะไปเอา ต้นกระสังพ่อเลยเนี่ยนะครับ
นู่นต้นพอเออต้นพอเริ่มเลย
แมคโครก็จะ ขุดต้นกระสังมาให้นะครับ ยกมาแล้วยกมาแล้ว ค่อยๆทำนะครับดินจะแตกหรือเปล่า ดินแตกหมดแล้วมั้งนั่นแหละโอ้มันมาแล้ว
ได้มันเต็ง
เออตินครับ ตินโอ้โหหลบอยู่ข้างปู่เลย โอ้โห เป็นเสียวครับโอ้ดินถอยดินถอยแล้วมันมาแล้วตินตินถอย ติน
ดูใจ
โอ้โหปู โอ้ โหมันเท่มากเลยมันใหญ่มากเลย อ้าวต้นกระสัง <laughs> ดินแตกหมดเลยนะครับ โอ้ดินมันรวดมากแตกหมดเลยนี่จะรอดหรือเปล่า ตอนนี้พี่ตินตินก็ได้ของเล่นแล้วครับของชอบครับ หลังจากที่แมคโครไปขุดที่อื่นนะครับพี่ตินตินก็จัดการเล่นดินเลยครับตอนนี้โอ้โหถอดรองเท้าแล้ว พี่ตินติน เจอของชอบแล้วครับตอนนี้ โอ้เจอดินอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ ตินครับ ปู่บอกว่าปู่ว่าจะขอเขาให้ตินตินได้ขี่นะครับตอนกลับนะครับตินตินวิ่งเร็วเดี๋ยวเขามาก่อนเร็ววิ่งวิ่งวิ่งไปหาปู่เร็ว โอ้วิ่งไปเลยครับ แมคโครเอาตอไม้ออกให้เพราะมันใหญ่มาก แล้วหนึ่งตอครับเหลืออีกตอหนึ่งตอสุดท้ายอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ ตอเดียวครับ ตินก็ตั้งใจดูนะครับตอนนี้ ไม่กล้าไปใกล้เลยอยู่ห่างครับโอ้โหมาแล้ว <laughs> อ้าว ปิดข้างๆก่อน ปิดข้างๆก่อน โอ้แน่นมาก รากมันเยอะมากเลยอะ ต้นใหญ่เลย โอ้วิ่งมาเหนื่อย โอ้เหนื่อย ขึ้นขึ้นแล้วโอ้ที่สุดนะครับก็ยกขึ้นแล้วอ้าวยังไม่ออกอีก ครั้งหนึ่งหรือเปล่า อ๋อ ใหญ่มากทึม โอ้โห มีแรงมาก แรงมากๆเลย แป๊บเดียว ไม่ถึงยี่สิบนาทีเสร็จหมดเลยเนี่ย เร็วมากเลย อู้ มันจะหงายเอารากขึ้นนะครับตากแดดไว้ อยู่ไม่ได้เผาง่าย โอ้มันเขย่าให้ด้วยเขย่าให้ด้วย มันเขย่าให้ครับลูก มันเขย่าเอาดินออกให้ครับ เขย่าเอาดินออกให้ ได้เผาง่ายไง โอ้ดินเต็มเลยโอ้ เขาเขี่ยดินออกให้ด้วย โอ้คนนี้แรงไม่พอใจดีด้วยนะครับ อือ อือ ความอีกทีนึงเออ นี่นี่นี่ ตินหนี อุ้ยอะไรมาติน นั่นอะไรมานั่นน่ะนั่นน่ะ
ดำ
ทำมาทำไมเนี่ย
ดิน
ฮะ
ไปตัดเรือปู
โอ้ มาทำอะไรเนี่ยปู่เห็นยังนะบอกปู่สิ โอ้เป็นอีกรอบนึงแล้ว โอ้ แรงมากๆเลยครับ จะจับหงายอีกมั้งนี่ ร้อยอุ้ยขาดขาดหมดเลย ไอ้ ร้อยจริงนะครับจะได้ขี่รถแบคโฮนะครับตอนนี้ มาขึ้นเลยครับขึ้นเลย <laughs> ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้านะครับ <laughs> ไม่กล้าขี่ มาแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว เป็นไม่กล้าขี่เกินไปนะครับ เลยกลับดีกว่า